ขณะนี้คุณอยู่กับช่องบันเทิงติดดาว ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับคุณแม่แอฟทักษอรนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาอัปเดตสถานะของคุณแม่แอฟทักษอรนะคะ หลังจากที่หายไปจากจอทีวีหนึ่งเดือน ก็เล่นเอาแฟนคลับคุณแม่แอฟนะคะบ่นคิดถึงว่าคุณแม่แอฟคนสวยเนี่ยหายไปไหน รู้ไหมมีคนบ่นคิดถึง หลังจากหายไปหนึ่งเดือนนะคะ กลับมารอบนี้นะคะ บอกเลยว่าความสวยออร่ารุนแรงขึ้นทุกวันสำหรับแอฟทักษอรพักสุขเจริญ หลังจากหายไปหนึ่งเดือนนะคะ ก็เล่นเอาแฟนคลับเนี่ยใจหายว่าแม่แอฟหายไปไหน รู้ไหมมีคนบ่นคิดถึง ซึ่งแม่แอฟนะคะได้พาน้องปีใหม่เนี่ยไปเที่ยวพักผ่อนที่ประเทศญี่ปุ่นมาด้วย หลังจากกลับมานะคะ ก็ลุยงานพิธีกรเลย บอกเลยว่ากลับมารอบนี้นะคะ คุณแม่แอฟทักษอรเนี่ยสวยสดใสมีออร่าเปล่งประกายมาก คงจะเป็นเพราะได้ชาร์จแบตอย่างเต็มที่ ล่าสุดนะคะ วันที่ สิบเก้า เมษายน Instagram Account polypart underscore จัด underscore ให้นะคะ ได้โพสต์อัปเดตว่าแม่แอฟได้กลับมาทำงานแล้ว โดยในวันนี้นะคะ ไปโผล่ที่รายการแชร์ข่าวสาวสตรอง โดยโพสต์นี้นะคะ เขียนระบุข้อความว่าแม่แอฟกลับมาทำงานแล้วค่ะ หลังจากลาพักร้อนไปหนึ่งเดือน เพื่อนร่วมงานตาเขียวบอกเธอห้ามลา แล้วจ้า ตาฉันบ้าง หลังจากนั้นนะคะ แม่แอฟเนี่ยได้เข้ามาคอมเมนต์นะคะ ว่าไม่ลาแล้วค่ะ คิดถึงแชร์ข่าวสาวสตรอง
แต่แม่เนี่ยเขาเพิ่งเห็นแบบว่า title ของเราอันแรกครั้งแรกนะ อันใหม่นะ
แต่ว่าดูดูข่าวอยู่
ชอบไหม
ดูข่าวอยู่ยังเป็นแบบว่าไลน์มาเขา
เออเออ
น่ารักสดใส
คุณ คุณพักผ่อนมายาวนานนะ
มาก เพราะฉะนั้นต่อไปนี้คุณห้ามพักแล้วนะ คนอื่นก็จะไปพักมั่ง
อะอะไรคนนี้ก็ไปมา
ไปแป๊บหนึ่ง
ไปแป๊บเดียวค่ะ เป็นวันที่ตรงกับวันที่ฉันต้องลา
แต่เข้าใจ
สองวันสองวัน
แต่ คุณไปบ่อย
อย่าทะเลาะกัน
นี่แอบเพิ่งลา
เข้าใจว่าทำงานเยอะ
พักร้อนพักร้อนปีละครั้ง
แถมช่วงนี้นะคะ คุณแม่แอฟทักษอรเนี่ยออร่าความสวยเปล่งประกายขึ้นทุกวัน จนมีใครหลายๆคนนะคะ รวมถึงพิธีกรร่วมรายการนะคะ ออกมาแซวว่าช่วงนี้แม่มีเด็กคุย ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ พิธีกรร่วมรายการอย่างคุณหนุ่มกรรชัยแล้วก็แม่ชมนะคะ ถึงกับมีแซวกลางรายการว่านักแสดงรุ่นเด็ก ๆ ที่มาออกรายการเจอแม่แอฟมีเขินทุกราย และแม่ชมก็แซวขึ้นว่ามันต้องมีอะไรใช่ไหมแม่
แต่แต่เชื่อไหมว่านักแสดงรุ่นรุ่นนี้มานะ
เขินแม่แอฟทุกคน
เขินแบบทุกคนเลย
ครับ
ทำไมไม่รู้
เออมีอะไรบอกบ้างดีวะแม่
ก็มันเดี๋ยวแม่ก็ไม่มีตัวเล่นนี่ก็โสดอยู่คนเดียวบนเวทีเนี้ย
ไม่ใช่
จะให้ยังไง
ไม่ใช่มันต้องมีอะไรอีกจริง
ใช่ค่ะ
ต้องต้องมีอะไรมากกว่านั้นน่ะต้องมีอะไรมากกว่านั้นน่ะ
และช่วงปลายปีที่ผ่านมานะคะ หมอดูชื่อดังทักว่าปีนี้ดวงความรักรุ่งพุ่งแรง
อะไรเหรอ
ไม่รู้ว่าใคร ไม่รู้ว่าเป็นนัดกันที่ไหน อ่านะครับ
ถ้าไม่รู้แล้วอาจารย์แซวอะไรอะคะ
ดังนั้นเนี่ยต่างอายุต่างวัยต่างชาติต่างศาสนาอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ในปี สองพันห้าร้อยสิบหก เนี่ย ดวงดาวแห่งแสงสว่างเนี่ยเข้ามา
แล้วถ้าเป็นแบบต่างวัยด้วยแล้วหลบหลบซ่อนๆด้วยอย่างเงี้ยเป็นไปได้ไหม
โอ้โหเป็นไปได้มากโปรดระวังสิ้นสุดทางเพื่อน
นั่นน่ะสิอ๋อ
เตรียมให้พร้อมนะครับ
คิดว่าสว่างแล้วต้องแยกย้าย
แล้วเนี่ยใครราศีตุลนะครับเรื่องคู่เด่นที่สุดนะครับคนมีแล้วก็ไปเป็นเรื่องงานไปหุ้นส่วน partner คู่สัญญาไปคนยังไม่มีนี่คือจังหวะแห่งการเริ่มต้นที่ดี
อาจารย์ถามเผื่อได้ปะ
ฮะ
ไม่ได้ถามลอยๆถามลอยๆอยากรู้ราศีตุลเนี่ยถ้าสมมติว่าเขามีเนี่ยเขาเปิดได้ไหม
เขาเปิดได้
เขาเปิดได้เหรอ
ปีหน้านี่ grand opening เลย
เขาเปิดได้ใช่ไหม
เปิดได้ต้องปีหน้านะต้องปีหกหกนะ
หมายถึงว่าต้องหาใหม่ปีหน้าหรือว่าเอาของเดิมเปิด
ไม่ใช่
อ้าวแสดงว่าของเดิมใช่ไหมอ้าวหลุดหลุด
ถาม
อุ้ยอุ้ยผมอุ้ยบ้างนะ
แถมลูกสาวคนเก่งอย่างน้องปีใหม่นะคะก็แอบหลุดกลางรายการว่าคุณแม่แอฟมีคนคุยแล้วแต่ปีใหม่ไม่เห็นเพราะคุณแม่แอบ
จริงก็คุยแต่กับคนร่วมงานแล้วก็เจอกันอยู่ในวงการเนี่ย
โกหก
มัมมี่จะไปเจอใครที่ไหนอะลูกมัมมี่ก็ไปทำงานกลับบ้าน
ก็อาจจะได้เบอร์แปลก
ๆเบอร์แปลกๆเบอร์แปลก
ๆมีเยอะมากเลย
ก็คือแม่ไม่รู้แต่หนูรู้
ใช่
กี่คนลูกกี่คน
มีสิบสิบคนเลย ไม่เคยเพราะว่ามามีแอบ
เอ๊ะแบบนี้หมายความว่าไงคะคุณแม่แสดงว่าน้องปีใหม่เนี่ยต้องแอบเห็นอะไรดีๆมาแน่เลยจ้าปกติเด็กไม่โกหกนะคะคุณแม่และเพื่อเป็นการยืนยันนะคะว่าสิ่งที่น้องปีใหม่นั้นบอกว่าคุณแม่มีคนคุยแล้วแต่แอบนั้นเป็นจริงไหมเราไปย้อนกลับไปฟังคำถามของคุณมดดำในรายการหนึ่งนะคะซึ่งคุณมดดำเนี่ยถามคุณแม่แอฟว่าน้องมีแฟนหรือเปล่าซึ่งคำถามตรงๆแบบนี้เล่นเอาแม่แอฟนะคะหน้าเหวอไปเลยและร้องแบบตกใจว่าฮะประมาณว่ารู้ได้ไงนะคะท่านผู้ชมพอแม่แอฟตั้งสติได้นะคะแม่ก็ถามคุณมดดำต่อว่าใครให้มาถามพร้อมกับหัวเราะชอบใจนะคะและพูดต่อว่าคนนั้นเหรอคะให้มาถามทางด้านคุณมดดำนะคะก็หัวเราะพร้อมกับตอบว่าคนนั้นผมเจอเขาห่างๆและคุณแม่แอฟนะคะก็ตอบว่าตอนนี้ไม่ว่างแล้วค่ะไม่ต้องรอแล้วค่ะ
มีแฟนหรือเปล่าอ่ะ
ทำไมไปถามอย่างนั้นทำไมล่ะ
คนให้มาถามว่าแบบมีแฟนเด็ก
ใครใครให้มาถามใครให้มาถาม
ใครมาถาม
ใครให้มาถามคะคนนั้นหรือเปล่าคะ
คนนั้นคนนั้นพี่เจอแต่ห่างๆ
บอกเขานะคะว่าไม่ว่างแล้วค่ะไม่ต้องรอค่ะ
ไม่ต้องรอเนาะ
ไม่ไม่ต้องรอ
โอเคค่ะโอเคค่ะ
ก็คงชัดเจนแล้วนะคะทุกคนว่าตอนนี้สถานะหัวใจของแม่แอฟไม่ว่างแล้วแต่เอ๊ว่าแต่คนที่เข้ามาอยู่บนหัวใจของแม่จะเป็นหนุ่มอายุน้อยกว่าหรือเด็กๆอย่างที่พิธีกรร่วมรายการอย่างแม่ชมแซวไว้ไหมนะอันนี้นะคะเราก็คงต้องมารอลุ้นต่อไปค่ะว่ารุ่นน้องที่ขยันมาแซวใน ไอ จี คนนั้นและแอบตามปลื้มคุณพี่คนสวยยกให้เป็นหญิงในดวงใจอย่างหนุ่มหน้าตี๋จะใช่คนที่มาทำให้หัวใจของพี่คนสวยไม่ว่างไหมนะก็หวังว่าเราเนี่ยจะได้เห็นผลงานของคู่จิ้นตี๋แอฟนะคะได้มาร่วมงานกันค่ะแฟนคลับเนี่ยก็คอยตามเชียร์ตามจิ้นกันจ้า
หนึ่งเดียวในใจของฉันคือเธอไม่ว่าจะวันไหน วันนี้พรุ่งนี้ยังเป็นคนเดิมตัวเธอที่ฉันนั้นรักหมดใจ คำตอบหนึ่งเดียวหนึ่งคน ที่ใช่ คนคนนั้นก็ต้องเป็นเธอ
ฝากกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ